แฟ่สาสนิกชน้งหลและบรรดาลูกหลานที่รักวันนี้ก็มาพบกันในเรื่องราวก็มาขอ,อสดตาไปสำหรับเรื่องราตอนนี้เป็นเรื่องแก่ปัญหาเรื่องถอนไม้ฟังเรื่องราวของท่านน่ยค่อยๆวินิจฉัยใช้ใชปัญญาต้านเลยด้วย่อความมีว่าวันหนึ่งพระเจ้าเทยราชทรงคิดจะทดลองมหอสถ จะได้ให้นำท่อนไม้ดักเขียนมาแล้วก็ตัดเอาได้เพียงหนึ่งคืบให้ช่างกลึงก็เรียบร้อยดีแล้วจะได้รับสั่งให้ไปยังบ้านป่าจีนยาละมาเตยามให้ชาวบ,บ้รรานมีสลวรท่อนดักเขียนนี้ข้างไหนเป็น,นข้อข้างไหนเป็นปลายหากวันนีู้ด,ด้บ็อกได้จะถูกปรับหนึ่งพันกะหาประณนะแก็สี่พันบาทสมัยนน ชาวบ้านตาจีนจะว่าไมา่ได้ฆาหมดปัญญาไม่มีใครบอกได้กงไปหาเสวัธนะเศรษฐีใอรเรียกโมโหสดบัณฑิตมาพิเานณาอาจจะรูดด้ได้ท่านหาเศรษฐีเยเลยก็เรียกลูกชายมาแล้วก็บอกเรื่องราวให้ทราบท่านโมโหสัพพิเจนนาดูท่านได้เขียนแรกก็คิดว่าพระราชาคุมประทานท่านได้เช่นมา เพื่อทดลองปัญญาของเรามเมื่อสดบันทึกขั้นดูก็รู้ว่าข้างในเป็นโคนข้างในเป็นปลายถ้าลูกหลานที่รักคิดออกไหมข้างในเป็นโคนเป็นปลายถ้าได้ว่าพูะยให้ไปจกกัดกรรมหาชนยิงเอาได้มาเพาะตรงกลางท่อนตะเคียนถ้าไปวางไว้บนน้าถือปลายได้ไว้พอวางบนน้า ทางที่เป็นคนก็จมเพราะมีน้ำหนักมากเห็นไหมโอ้โหสวจีนทามหาชนว่าทอดได้เขียนนี่ท่งด้านโคนหนักหรือว,ว่าด้านปลายหนักเพราะด้ต้องโคนเนี่ยมันเกิดขึ้นมาก่อนลายมันเกิดทีหลังน้ำหนักในเนื้อใ้อนเนื้อของไม้เนี่ยมันแน่นไม่เท่ากันคนเนื้อมันแน่นกว่าจึงมีน้ำหนักสูงกว่าไม้ชนยังกล่าวว่าทาั้งคนหนักกว่าจ้ะ มโหสดเหนือแสงก่าวว่าถ้าเช่นนั้นส่วนที่จมน้ํานั่นแหละเป็นโคนยิ่งบอกกับชาวบ้านและคนที่นาเท่านในเขียนมาให้ไปกราบทูลพระเจ้าวิเทยรราชตามที่มโหสถบอกท่านบรรดาชาวบ้านนะชาวบ้านยืนได้บอกแกคนที่นาเท่านในเขียนมาบอกกบอกไปบอกว่านี่นี่โคนทั้งนี้จะ้ะพระเจ้าวิเทราชทรงพรงไทยในความเชื่หลายของมโหสถมาก รับสั่งอา,อาจารย์เสนกอสี่คนน่ะท่านอาจารย์ผู้จอมิศยาถามว่าจะควรนำข้หสดมาได้แล้วหรือยังท่านเสนกก็ให้ทดลองต่อไปอีกไม่ยอมนี่มานเป็นเรื่องปัญหากระโหลกทิสะออยุ่งแล้วสินะพระเจ้าวิเทหราชรับสั่งให้นำกะโลกทิสะชายและกะโลกทิสะหญิงอย่างละหนึ่ง แล้วก็ส่งไปให้ชาวปลาจีนยวะมัชะคามทำนายด้วยว่ากระโหลกไหนเป็นกระโหลกิศาีาษะของผู้ชายและกระโหลกิศาีาษะของผู้หญิงลูกหลานฟังแลังคิดตามนะจ๊ะเึ็กออกไหมมันแปละกกันตรงไหนหากไม่มีใครรู้จะถูกปรับหนึ่งพันกระหาบณะแนคะ่บ้านจะไปนำมาให้หมอสดดูหมอสดเห็นก็รู้ทันที โดยที่แสกกระโหลกศีรษะของชายมันตรงเห็นไหมแสกกระโหลกศีรษะของหญิงคดไอ้แสกนอกจากมันตรงกลางที่จะวัดตั้งแต่ด่างจมูกขึ้นไปหาท้ายถอยเนะี่ยถ้าเขาผู้ชายตรงถ้าเขาผู้หญิงก็คดความจริงนี่หลวงปู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้เคยสังเกตแต่ว่าลลกหลานที่รักถ้าฟังแล้วแล้วก็เวลาใครเขาตายเขาเผาแล้วแล้วไปดูกระโหลกศีรษะ ่ามันเป็นจริงตามตำรานี่ไหมใี่เราจะเพิ่งเชื่อนะฟังแล้วก็ใช้วิสวดข้อนี้วิสน์ได้อย่างเริ่มไม้ก็ไม่กันเล่นเพศเท่ากันแล้ววัดให้ตึงกลางพอดีเอาเชื่กไปโผลวก็ลองจมน้าดูว่าท่าไหนมันจมก่อนท่านไหนจมก่อนก็เป็นโคนท้งที่จมไม่ทันหรือว่า่บเมีกานลอยขึ้นมานนิดๆท่านั้นเป็นปลาย สมเด็จกระสมเดคจประโลทิ่สานี่สังเกตง่ายถ้าท,ทางที่ดีแล้วก็ไปดูลูกกระโหลกถ้าก็มีไวอยา่าสาบลูกครงกระดูกจึงให้ชาวกระโหลกจึงให้บอกให้ชาวบ้านดูว่ากระโหลกที่สานี้เป็นกระโหลกผู้ชายกระโหลกที่สานี้เป็นกระโหลกของผู้หญิงชาว่าในให้นคนที่นํามาไปกราบทุนตามที่มโมโหสถบอก พระเจ้าวิเทราชทรงชอบประเทศไทยมากแต่ก็ยังทรงรอดูต่อไปอีกอันนี้พิสูจน์เองแล้วชักไม่เอาแล้วถ้ารอไม่ไหวพิสูจน์ตัวเองตอนนี้มาแก้ปัญหาเรื่องงูวันหนึง่งพระเจ้าวิเทหราชรับสั่งให้นํางูตัวผู้กับงูตัวเมียมาย่านันตัวนล้ก็ส่งไปให้ชาบาจินยอวมวาเจะาคำ บอกว่างูตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวไหนเป็นตัวเมียถ้าไม่มีใครรู้จะถูกปรับหนึ่งพันกะหาวนนะชาวบ้านยังพากันไปถามหโหสดนี่ลูกหลานใครสังเกตหรือเปล่าว่างูประเภทไหนอย่างไหนตั้าผู้ตัวเมียมมหสดมันอิดพอยเห็นก็รู้ทันทีว่าตัวไหนเป็นตัวผู้และตัวไหนเป็นตัวเมียเพื่อหางและหัวก็งูตัวผู้นะ หางและหัวของงูตัวผู้ใหญ่จะไม่ดีนะตัวงูน่ะถ้าตัวผู้หัวมันก็ใหญ่หางมันก็ใหญ่ตัวเมียนี่นี่แหลตัวเมียนะหัวเรียวยาวตางูตัวผู้ใหญ่ตัวเมียตาเล็กใช่ไหมฟังนี่นะถ้าแบบงูหางงูตัวเมียน่มันเรียวแล้วก็ยาว ตางูตวผพ้มันใหญ่ตัวเมียตาเล็กลายงูตัวพู้ติดต่อกันถ้าเรางูยลายเนี่ยลายงูของตัวเมียเนี่ยมันมันมันขา,ขาดเนอะก็มันมีจุดขาดเมื่เสจึงแก้แจ้งกับชาวบ้านว่านั่นตัวพู้นี่ตวเมียชาวบ,บ้านยิงแจ้งแก่ผู้ที่นํางูมาถามมานางูมา ถ้าบอกไปตามที่มโหสถบอกระเจ้าอิเทราชมาทราบว่ามโหสถเป็นผู้บอกก็ทรงยินดีมากแต่ก็ยังยังก่อนตอนนี้ทดลองใหม่ <c oughs> ปัญหาเรื่องนี้เรียกว่าปัญหาเรื่องไก่พระเจ้าวิเทราชทรงมีพระราชดำรัสสั่งให้ชาวบ้านปาจีนยาวามาปาจีนยาวามัจะามทรงโคตัวผู มีกายขาวตลอดมีเขาที่เท้ามีโหนกที่ศีรษะให้ส่งบถถวาไถ้าหากไม่มีใครส่งไปได้ก็จะถูกปรับหนึ่งพันกหาบณนะชาวบ้านหมดปรรัญญาดิมันมีที่ไหนนะไอ้คอไอ้คอเนี่ยมีกายขาวตัวผู้ด้วยแล้วก็มีกายขาวตลอดมันมีที่ไหนมีเขาที่เท้า แล้วก็มีโหนกที่ทิสะสรงไปถวายแถวบ้านหมดปัญญายังได้ไปถามมโหสดามโหสดก็แจ้งก็รู้ก็ใจทันทีว่าพระราชาทรงหมายถึงไก่ขาวตลอดตัวถ้าไก่ไม่มีไม่มีเขาที่เท้าว่าไก่เนะี่ยมีเขาที่เท้าคือเดือยมีโหนกที่ทิศะคือหงอน ยิ่งบอกกับชาวบ้านว่าให้นําไก่ขาวไปถวายชาวบ้านก็นําไก่ขาวถวายกับพระราชาพระราชาก็ทรงพอพระทัไทยมากยินดีมากตอนี้จะมาว่าจะมีปัญหาต่อไปไปัญหาต่อไปีะไม่บอกก่อนนั้นจ้ะพระเจ้าวิเทราชทรงมีแก้วมณีอยู่ดวงหนึง่ง ซึ่งเดิมท้าสกกะคือรพระอินทพระจะทานให้แก่พระเจ้ากุศลราชมาพระเจ้ากุศลราชนี่โอโหเรื่องนี้เยอะแยะใหญ่มากเพราะว่าพระเจ้ากุศลราชนี่เป็นเรื่องอัศจรราายม์มาหลังจะคุยให้ฟังเมื่อแรกจึงได้ทอดแล้วตกทอดมาถึงพระองค์ แม่พรเจาวิเทียราานี้เป็นพืชพันธุ์และเป็นราชวงศ์เขาพเจ้ากุสลราชเก่งมากแต่วันนีดวงนี้มีช่องคดอยู่ถึงแปดแห่งนะมีช่องข้านแต่มันคดไปคดมาแปดแห่งได้ที่ร้อยไว้เดิมก็ขาดอยู่ข้างในไม่มีใครได้เก่าออกมาได้แล้วไม่ก็ไม่สามารถจะร้อยใหม่ไปได้ไ่ได้เก,าออก่ามันอด พระเจ้าวิเทหราชจึงรับสั่งให้เป็นให้นำไปให้ชาวบ้านปลาจีวมะตคามปลาจีนยวมัชคา,ามนะนำมันได้อากาออกจากแก้วมณีถ้าค่อยร้อยได้ใหม่ใส่เข้าไปแทนถ้าครร้อยไม่ได้จะถูกปรับไหมถูกปรับแสงหาหบาุณะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันญาหา,าุณะชาวบ้านหมดปัญญาจึงพากันไปนหามาโหสถ แจ้งพระประสงค์ของพระราชาให้ทราบมอสดิบแก้วมณีมาพิจารณาดูก็เห็นทางที่จะทำได้จึงเอาน้ำพึ่งมาทาที่ช่องแก้วมณีทั้งสองข้างแล้วได้แดงมาฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาน้ำพึ่งทาทางบมปลายได้ร้อยเข้าไปในช่องหน่อยหนึ่งให้นำไปวางไว้ตรงที่นี่มดแดงมากๆ เอาลสิมันนะนี่ใช้หมดแล้วมันดาหมดแดงก็พากันมากินได้เก่าในเจ้าวันนี้แล้วข้าปลายได้แดงที่ร้อยไว้หน่อยหนึ่งนั้นลากออกมาทีละข้าอีกข้างหนึ่งเมื่อว้าเห็นเรียบร้อยดีดแล้วก็ได้ส่งให้ชาวบ,บ้านนำไปถวายพระราชาพระราชาก็ทงโสมนัสคือดีใจ นี้ต่อไปก็แก้ปัญหาเรื่องโคให้โคตกลูกืองัวมีลูกอะ่ะวันหนึ่งพระเจ้าวิเทราชทรงสั่งให้ราชบรุษนํนำโคตัวผู้มาหนึ่งตัวแล้วให้อาหารจงพงกลางแล้วก็ส่งไปให้ชาวบ้านบอกว่าโคตัวนี้มันตั้งท้องเฮ้ยเอเย ใครใครเขาก็รู้ไอตัวผู้นี่มันตั้งท้องได้ยังไงดูถ้าจะเล่นท่าไหนดูต่อไปก็แล้วกันนะถ้าไม่มีใครทําได้จะถูกปรับอยังไงมันตั้งท้องให้ชาวบ้านช่วยกันทําโคตัวนี้ให้เอาเอารูออกให้ได้งวมันท้องนี่แต่งูตัวผู้มันทองเอาลูออกทางไหนลูกออกทางอุจาระมั่ม ให้ลูกออกให้ได้แล้วส่งไปพร้อมกับก็บด้วยลูกโงกคกบบววกออกถ้าไม่มีใครทำได้จะถูกปรับนี่หมายความให้ชาวบ้านเนี่ยเอาโคนี้ให้ออกลูกให้ได้แล้วส่งไปฟ้องกับลูกโคด้วยแสดงไอโงวตัวนี้มันมีลูกมันเคยมีลูกแบบนี้แต่ว่าเวลานี้มันดั้นท้องให้เอาลูกออกให้ได้ถ้าไม่มีใครทําได้จะถูกปรับหนึ่งพันกหาณนะ ชาวบ้านก็พากันมาหาโมโหสถเราแจ้งให้ทราบว่าพระชาชามีพระราชประสงค์แบบนี้ท่านี้ลูปหลานก็รับฟังต่อไปนะว่าเรื่องราวเป็นไงถ้าโมโหสถบัณฑิตจึงคิดว่าเรื่องนี้เป็นปริศนาจะต้องย้อนไปได้ปริศนายึงถามชาวบ้านว่าท่านทั้งหลายใครจะรับอาสาไปกราบทูลพระราชาได้บ้าง ชาว่้านยังพร้อมใจกันลงมติให้ชายคนหนึ่งที่มีความกล้าหาญพู้จาคล่องแคล่วเป็นผู้ไปกราบทูลกับประราชาก่อนจะส่งชายคนนั้นไปท่านมโหสถบัณฑิตให้เรียกตัวมาแล้วสอนให้ทำอุบายว่าท่านจงทำผมของท่านให้ยุ่งแล้วก็ร้องไห้คร่ำโครวนเยไป,ไปเดินไปทางประตูพระราชนิเวท เพระราชาถามพระจ้วังเนะี่ยแต่ใครถามก็อย่าตอบนันเดินร้องไห้สยายผมด้วยไปถ้าพระราชารับสั่งให้เข้าเฝ้าตัดถ,ถามเรื่องเหตุที่ร้องไห้ก็จงกราบทูลว่าขอเนชะข้าแต่สมุติเทพบีดาของข้าพระพผู้เจ้าปวดท้องคลอดมาได้เจ็ดวัน ถ้ายังคลอดบุตรไม่ได้ปวดท้องเพื่อจะคลอดนะนี่ปวดท้องเพื่อจะออกโลกมาได้เจ็ดวันแล้วแต่่็ยังคลอดไม่ได้ข้าพระพุทธเจ้ามาครั้งนี้ก็หวังพึ่งพระบาร,รมีปกกละาปกกระหมมเพื่อพระมาอ,อาศัยพระมหารกรุณาธิคุณโปรดแนะนําพิธีทําการคลอดบุตรก่บิดาข้าพระเจ้าได้เถิดพระเจ้าค่ะ ก่าวพระราชาแต่ถามว่าไอ้เจ้านี่บ้าเลยหรบ้าแน่แล้วมันมีที่ไหนกันไอ้ผู้ชายที่ไหนไม่จะคลอดบุตรผู้ชายที่ไหนมันจะ,นม,นจะ,ม,นจะมันจะมีท้องมันมีที่ไหนกันโลกนี้ทั้งโลกมันไม่มีถ้าว่าอย่างนี้นะหรือท่านยะว่าเพียงว่านี่เองนี่้าโกจะสติไม่ดีเป็นโรคประสาทละมั้งหรือว่าเป็นโรคจิตเสื่อม ไอ้อ,อลูกมันมีที่ไหนท้านว่ายอย่างนี้ก็จงตั้งสติให้ดีแล้วกราบทูลว่าขอเดชะถ้าผู้ชายทอดบทไม่ได้ชาวบ้านปราจินยมวมัตสคาคำก็จะทำให้โคโตผู้ออกลูกไม่ได้จะทําให้โคโตผู้่ออกลูกได้ยังไงพระพุทธเจ้าค่ะ มโหสถสอนพิธีที่จะกราบทูลให้พระราชาแก่ชายคนนั้นแล้วชายคนนั้นก็ทําตามที่มโหสถบอกสุสการฝ่า mm hmm. ยพระเจ้าวิเทหราชได้สดับคํากราบทูลย้อมเป็นศสนาเช่นนั้นยินงตัดถามว่าใครเป็นผู้คิดเป็นศสนานี้ชายคนนั้นก็กราบทูลว่ามโหสถพระเจ้าการะราชาก็สมงโปรดฝานมโหสถมากขึ้นนี่คือปัญหาทันหรือไม่ทัน ี่แก้ปัญหาเรื่องข้าวพระเจ้าวิทยาราชทรงปรารถนาจะทดลองปัญญามโหสถต่อไปยื่นรับสั่งให้ชาวบ้านปลีเยจรวรมาจะขามหุงข้าวหุงข้าวเปรี้ยวเนี่ยไอข้าวเปรี้ยวนี่ยมันเป็นยังไงนุองปูกก็ไม่รู้เหมือนกันแม่กอบ <c oughs> ไปดอวย8ประการคือ 1. นนไม่ให้หุงด้วยข้าวสารเอาสิไอข้าวเปรี้ยวนี่นลองปูกก็ไม่รู้ ไม่รู้มัเปรี้ยวตรงไหนให้หุงข้าวเปรี้ยวด้วยแต่ว่ามีกฎบังคับวันหนึง่งไม่ให้หุงด้วยข้าวสารสองไม่ให้หุงด้วยน้ำสามไม่ให้หงด้วยหม้อข้าวสี่ไม่ให้หุงด้วยเตาหงข้าวห้าไม่ไม่ให้หุงด้วยไฟหกไม่ให้หุงด้วยฟืนเจ็ด ไม่ให้หญิงหรือชายยกมาแล้วกันแปดไม่ให้นำมาส่งตามทางถ้าชาวบ้านทำตามนี้ไม่ได้จะถูกปรับโรหลามที่รักเพราะนึกออกไหม่อแก้แบบไหนฟังเรื่องของท่านไปชาวบ้านพากันไปหามโหสถแจ้งเรื่องราวให้ทราบแล้วมโหสถจึงให้หงดึกให้หงดึกข้าวแหลก เอาสิแมนะซึ่งไม่ใช่ข้าวสารอ๋ออย่างปลายข้าวนี่เราไม่ได้ว่าข้าวสารเ,าเรื่องปลายข้าวนี่นะเออจริงนะให่รู้ผมปู่ก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะลูหลานที่รักท่านบอกไม่โหงในข้าวสารในปลายข้าวข้าวแหลกเขาเรียกข้าวแหลกเขาไม่เรียกข้าวสารเนื้องหงด้วยน้ำค้างใช่ไหม ไม่หงด้วยน้ําแต่แต่ว่าใช้น้ําค้างหงแทนสมัยก่อนเมืองปูยังเด็กๆน้ําค้างมันหนักพอเช้ามืดกลางคืนเราขันไม่วางไว้ที่รางน้ําตอนเช้าเดี๋วมันน้าเกือบเต็มขันเพราะฝนมันดีหมอกมันดีให้หงในน้ําค้างที่ไม่ใช่น้ําธรรมดาถ้าบอกห้ามหงด้วยน้ําแต่ไอ้น้ําอันนี้ก็น้ําค้างมันลงค้างไม่ใช่น้ําธรรมดา แล้วก็หุงได้ภาชนะดินใหม่ซึ่งไม่ใช่หม้อข้าวหมายความจะไปขึ้นถ้วยโถชาแม้ก็ได้เอาท่อนเอาไม้ท่อนเล็กๆมาตอกเป็นวงสำหรับตั้งภาชนะไม่เรียก,กว่าเตาใช้ไฟที่เกิดขึ้นเพราะการสีกัน,ใ,นให้ไฟธรรมดามันต้นจุดต้อีดตอนนี้ ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นอาไม้มาสีไปเส้นมาสีก็มานม่เกิดความร้อนมันก็เกิดมีไฟหรือไม่ใช่ไฟธรรมดาแล้วก็ใช้ใบไม้ซึ่งไม่ใช่ฟืนถ้าห้ามใช้ฟืนนี่ใช้ใบไม้แทนเสร็จแล้วชีว่โหงข้าวเปรี้ยวบรรจุลงในภาชนะใหม่โผลกด้วยได้ประดับตราอทับตรานะ นีท่านสั่งให้แม่ผู้หญิงแม่ผู้หญิงถือไปแล้วแม่ผู้ชายถือไปท่านก็สั่งให้เอกากระเทยยกไปถวายพระราชาแล้ว่าเทย,ยนี่ไม่ใช่ผู้หญิงก็ผู้ชายให้นำรับคือไม่ไปตามทางให้นำรับไปในทางที่ไม่ใช่ทางหลวงแล้วบ้านจัดทำตามมโหสถสามประการเสร็จแล้วก็ส่งข้าวเปลืยวไปถวายพระเจ้าว,วิเทหราช พระเจ้าวิเท迦ราษทรงทราบว่าเป็นความคิดกองมวะสถก็ทรงโปรดปรายิ่งขึ้นเอาอีกปัญหาหนึ่งนะตอนนี้มาแก้ปัญหาเรื่องชิงชาห้อยเด้เชือกเชือกสายให้เชือกทำได้สายมันทำได้ยังไงนะฟังกันดูนะพระเจ้าวิเท迦ราษทรงนําฤทธิ์ทดลองปัญญาหมอปรต่อไปอีกจึงนําบัดให้ชาวบ้านปาจินยวะมัจเจคาม ทำชิงนชาห้อยชิ้นชาเนี่ยห้อยด้เชือกสายเพราะเชือกสายอันเก่าขาดไปเอาซะแหละเวละมาหาเรื่องยงุ่งใครเอาสายมาดันเชือกกันบ้างให้ฟันเชือกสายหนึ่งเส้นส่งไปถวายถ้าทำส่งไปไม่ได้จะสุกรับไม่เป็นการเขาทดลองปัญญากันเรื่องปัญญาในโลกหลานที่รักมีความสำคัญมาช่วยตัวได้มาก ชาวบ้านนีน้นำความไปไปบอกกับมโหสถมโหสถจึงคิดย้อนปัญหาพูนเอาใจชาวบ้านไม่วิตกแล้วก็บอกให้คนที่กล้าที่จะพคกงคองสอง,ส,องสามคนเข้าไปทูลพระราชาขอดูตัวอย่างเชือกชายเส้งเก่าว่ามีขนาดเท่าไหร่ จะได้ทำให้เหมือนของเก่าและถูกพระราชประสงค์แม่นแก้วนิดเดียเองนี่ถ้าเป็นหลวงปู่ก็เจ่งแล้วไปไม่รอดหากพระราชารับสั่งว่าเชื่อสายไม่มีในพระชฐานโคท่านยังทนว่าก็เมื่อเชื่อสายตัวอย่างไม่มีแถวบ้านปราจีวาวัชนคมก็จะทำเชื่อสายได้อย่างไรเราไมเจ้าค่ะ ชายสองสามคนไปกราบคุณพระราชาตามที่มโหสถบอกพระเจ้าวิเทราทราบว่าเป็นความคิดของมโหสถก็ทรงสมนัส,สนคือดีใจอีกปัญหาหนึ่งทนไหวหรือไม่ไหวนี่จะไม่ไหวไปแล้วมัม้งลองดูนะตอนนี้แก้ปัญหาเรื่องสารนา้าพระเจ้าวิริเทราทรงทดลองปัญหามโหสถต่อไป โดยมีรับสั่งว่าชาวบ้านปราจีนวัฒนะครมจงทรงสาปพงรณีที่เต็มไปได้วยดอกปัวห้าชนิดประทวายโดยมีพระราชประสงค์จะทรงเล่นน้ำในสระหากทรงไปไม่ได้จะถูกปรับชาวบ้านได้นำความมาแจ้งแกมโหสถปณิตต์ายมโหสถมหาสดเป็ป <c oughs> คิดที่จะต้องย้อนปัญหาอีก จึงเรียนเรียกผู้ชายสองสามคนมาแล้วราบอกว่าพวกท่านจงไปเล่นน้ำจนตาแดงทั้งผมและผ้าให้เปียกอเอาคโครนมาทาตัวถือเชือกก้อนดินและท่อนไม้แล้วไปเฝ้าพระราชากราาบูลว่าขอเดชะตามที่พระกรุณาโปรดกล่าให้ก้ากระหม่อมฉันให้ชาวบ,บ้านไปจีนว่มนามัจฉาม ทรงสาปโปกณีเต็มพระเดชดอกบัวให้ชนิดมาถวายนั้นข้าพระพุทธเจ้าได้นำสาปโปกณีมาถวายแต่บังเอิญสาปโปกรีเห็นเมืองใหญ่มีกำแพงโูประตูขอรบแล้วก็กลัวตัดเชือกหนีเข้าป่าไปพวกข้าพระพุทธเจ้าช่วยด้าก้อนดินและท่อนไม้ไล่ให้กลับก็ไม่ยอมกลับขอใต้ฝ่าพระองค์ท่นีด้ก็าบาด สมพระราชทานสะโปกณีที่เคยนำมาแต่ป่าให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าจะได้นำไปผูกกับสะโพกนีที่หนีไปถ้าดึงเอากลับมาถวายหากพระราชารับสั่งว่าเราไม่เคยนำสะโกนีมาแต่ป่าพระเจ้าเอาร่างมาพูดเอาเรื่องราที่ไม่สมควรมาพูดเรื่องนี้มันมีที่ไหนพราะอยัน พระราชาไว้อย่างนั้นนะขอผู้ท่านยังกราบทูลต่อไปว่าขอเดชะถ้าไม่ได้อย่างนี้แล้วก็ไม่สามารถที่นำสัพพกนิวถวายได้โดยเจ้าก่ะเมื่อมโหสถบอกวิธีย้อนปัญหาให้ชายสองสามคนแล้วให้ไปกราบทูลพระราชาชายสองสามคนรีบเข้าไปเฝ้าพระราชากราบทูลตามที่มโหสถบอกทุกะกา,ารเป็นนั้นว่าพระราชาชอบใจ ตอนท้ายปัญหานี้ลงโผ่พูดเร็วไปนิดหนึง่งทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเกรงจะไม่ทันเวลาเอาละบรรดาลูกหลานที่รักตระบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายโดยทวนนางสาหรับเรื่องราวขโมหสถบันดิตมองดูยแล้เวลาในะอินิดมันก็ไปไม่ไหวก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์ทีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผล และขอทุกท่านที่โูรรับฟังจงเจริญไปด้วยเจตุรพิทพรชัยทั้งสีประการมเนายยุอัยนนาสุขะพระละ,ละปริพันธ์หาทุกท่านปาธนาสิ่งใดก็ขอได้สิ่งนั้นสมความปรารานาจนสุดประการสวัสดี